เอายัง เอาแกะ ของเพิ่งมาครับวันที่ห้า สั่งวันที่ห้าครับ ขายที่ Shopee วันแรกวันที่ห้า ลด ตั้งห้าร้อยเลย นี่ครับเกะกล่อง
พูดเหมือนรีวิวสินค้าเลยอะ
ก็ ของพอดีก็ลองรีวิวให้ แต่เสียดายไม่ได้ของแถมแต่ได้ค่าส่วนลดครับ โอ้โหสวยงามพระรามแปด
Infinite อะ
โน้ตสิบ Pro ครับสวยงามพระรามแปด อืม
เขาถ่ายแต่กล้องไม่ต้องโผล่หน้ามา
ไม่เห็น <coughs> มือแกะกล่อง
เครื่องเท่าไหร่
อ่าราคาขายห้า อ่าซื้อวันวันเปิดตัวครับวันแรกวันที่ห้า พอดีมีร่วมรายการ
เครื่องเท่าไหร่คะ
นึกก่อนครับ ห้าพัน ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ แต่นี้ซื้อช่วงมีโปรโมชั่นนะโชคดีมากครับ ห้าพันแปดเก้าเก้าบาท สวยงามตามท้องเรื่องครับ โอ้โห จอยาวครับจอยาว
แล้วพอยัง
ดูของของแถม มีครบไหมครับ อ่ามีที่ชาร์จจัมโบ้ครับจัมโบ้ สายชาร์จ หูฟังไม่มีครับแต่ในรีวิวเข้ามามีหูฟังด้วยแถมแต่นี่ไม่มีครับ ไม่เป็นไรครับลดตั้งห้าร้อยแล้ว มีมีเคสยาง มีฟิล์มกระจก โอเคครับผม เรียบร้อย